สวัสดีครับผมก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ IT GARK-GARK นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำฟอร์มกรอกข้อมูลนะครับออนไลน์เนาะโดยใช้ Google นะครับมีวิธีการทำเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูนะครับคนที่ลงบันทึกหรือว่ากรอกข้อมูลมาผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือได้นะครับเราไปดูกันเลยนะครับผม นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเพื่อนๆก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับผมเป็นเว็บเบราว์เซอร์เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ล็อกอินนะครับล็อกอินเข้าตัว Gmail ให้เรียบร้อยนะครับผมล็อกอินเข้า Gmail เลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะหลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆมาตรงที่เป็นขีดๆตรงนี้นะครับผม คลิกเลยนะครับแล้วก็ไปที่ Drive นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่ใหม่นะครับผมตรงนี้หรือว่าภาษาอังกฤษก็จะเป็น new นะครับผม คลิกเลยนะครับหลังจากนั้นไปที่ ตัวไหนดีนะครับเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติมแล้วก็ Google Form นะครับนี่นะครับตรงนี้เลยแล้วก็คลิกเลยนะครับ รอสักครู่นะครับผมตอนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยเนาะถ้าเน็ตช้ามันก็จะช้าหน่อยนะครับถ้าอินเทอร์เน็ตเราเร็วมันก็จะเร็วนะครับ ทีนี้มาฟอร์มลักษณะนี้แล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็นฟอร์มที่เราจะใช้สร้างนะครับสร้างแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจหรือว่าแบบกรอกข้อมูลต่างๆที่เราต้องการนะครับผมทีนี้เราก็มาใส่ชื่อของฟอร์มตัวนี้นะครับสมมุติว่าผม สร้างเป็น ฟอร์มนะครับฟอร์มลงทะเบียน นักศึกษาอย่างนี้แล้วกันเนาะนักเรียน นักศึกษา สมมุติแบบนี้นะครับทีนี้ก็จะมีคำอธิบายนะครับคำอธิบายก็คืออาจจะแล้วแต่เรานะครับเราจะมีการอธิบายว่าแบบฟอร์มตัวนี้ เป็นยังไงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมอย่างเช่นผมใส่ลงไป อย่างเช่นว่า แบบ ฟอร์ม สำหรับ ยืนยันตัวตนสมมติ แบบนี้เนาะก็เอาไปคร่าวๆนะครับผม ทีนี้เราได้แล้วนะครับชื่อของฟอร์มแล้วก็หัวข้อของฟอร์มที่เป็น ด้านบนหรือว่าตัว header ของมันนะครับหลังจากนั้นเราก็มาพิมพ์คำถามนะครับสมมติของผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น คำนำหน้าเนาะคำนำ หน้า สมมุติ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะก็ใส่เป็นคำนำหน้าแบบนี้นะครับก็จะมีตัวเลือกนะครับสมมุติว่า ต้องติ๊กตัวเลือกผมก็จะ ใช้นะครับเลือกในส่วนของตัวเลือกตรงนี้เป็นเลือกแบบ หลายตัวเลือกแบบนี้นะครับปุ๊บคลิกขึ้นมานะครับเราก็ใส่เป็น ตอนนี้อาจจะเป็นนายนะครับนาย แล้วก็เพิ่มตัวเลือกขึ้นมานะครับก็เป็น นางสาวนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนางอะไรเงี้ยนะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับ คำตอบตัวนี้เนี่ยจำเป็นหรือว่าสำคัญไหมนะครับถ้าสำคัญนะครับเพื่อนๆต้องคลิกตรงนี้ด้วยนะครับผมคลิกปุ๊บ เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าพอคลิกเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย คนที่เข้ามากรอกข้อมูลจะต้องกรอกตรงนี้นะครับต้องติ๊กต้องเลือกตรงนี้ถ้าไม่เลือกก็คือจะไม่สามารถที่จะส่งข้อมูลได้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นอันเสร็จเนาะ เราก็มาเพิ่มนะครับหัวข้อต่อไปหรือว่าคำถามข้อต่อไปนะครับผมเพิ่มขึ้นมาปุ๊บ แบบนี้นะครับตรงนี้เราก็จะเป็นชื่อนะครับชื่อ คำตอบลักษณะไหนนะครับคำตอบตัวนี้ ตัว Google เนี่ยฉลาดมากเลยพิมพ์ชื่อปุ๊บมันจะมาคำตอบแบบสั้นๆเลยอันนี้ก็คือเป็นการใช้คำตอบที่ถูกแล้วนะครับเราใช้เป็นคำตอบที่สั้นๆนะครับประโยคสั้นๆก็คือเป็นชื่อนั่นเองนะฮะ แล้วก็จำเป็นนะครับเราติ๊กจำเป็นเลยนะครับปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเราจะใช้อีกอันนึงก็คือเป็นนามสกุลใช่ไหมฮะเราก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับหรือว่าเราจะ Copy เป็นตัวเดิมก็ได้เพราะว่า รูปแบบเนี่ยมันเป็นตัวเดิมอยู่แล้วนะครับชื่อนามสกุลเราก็กรอกเป็นข้อมูลสั้นๆอยู่แล้วเรา Copy เข้ามาปุ๊บ เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้เป็นนามสกุลนะฮะ นามสกุล ใส่ไปนามสกุลนะครับคำตอบสั้นๆแล้วก็จำเป็นแบบนี้นะครับ นะครับอะไรอีกนะครับที่เราต้องการนะครับสมมุติว่า มีหลายๆข้อนะครับเพื่อนๆก็เพิ่มลงไปนะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกสักหน่อยเนาะชั้นปีอะไรเงี้ยนะครับ ชั้นปี ผมก็จะให้เป็นตัวเลือกที่เป็นหลายตัวเลือกแบบนี้นะครับให้ติ๊กเลือกเลยนะครับปวช ปวช ปวส แบบนี้นะครับ หมดแล้วนะครับแค่นี้แหละเนาะ ปิดตัวนี้ออกไปก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มอีกสักหนึ่งหัวข้อแล้วกันเนาะครับ ก็จะเป็น แผนกวิชา ไปครับผม ช่างยนต์ ช่างไฟ ช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ บัญชี คอมพิวเตอร์ จะประมาณนี้เนาะ นี่นะครับผมเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือ พอเราสร้างแบบสอบถามนะครับผมหรือว่าแบบกรอกข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อาจจะเพิ่มนะครับลูกเล่นขึ้นมาอีกหน่อยก็คือการใส่หัวข้อนะครับต่างๆนะครับ ใส่รูปภาพนะครับ ผมก็จะปรับแต่งตรงนี้นะครับ ปรับแต่งธีมนะฮะปึ๊บ แล้วก็เลือกเป็นรูปภาพหรือว่าสีนะครับ พวกสีพวกอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ติ๊กเลือกได้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีให้ตามที่เราเลือกตรงนี้นะครับผม ส่วนหัวข้อด้านบนครับ ส่วนหัวตรงนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นรูปภาพนะครับ ก็จะอัปโหลดเองนะครับ หรือว่าใช้แบบ ที่เขามีมาให้แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็สามารถเลือกรูปภาพมาใช้งานได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้เนาะให้มัน คล้ายๆกับที่ ยังไงล่ะ เกี่ยวกับ แนวการศึกษานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ฟอร์มของผมก็ได้แล้ว นะครับ ทีนี้ อย่างอื่นนะครับผมพอคำถามอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย มากกว่านั้นก็คือเป็นการตอบกลับนะครับผมพอ คนที่จะกรอกแบบฟอร์มนะครับ ส่งเข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้ข้อมูลเนี่ยไปอยู่ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามา สร้างกันนะครับผมไปที่ การตอบกลับตรงนี้นะครับผมการตอบกลับปุ๊บ แล้วไปที่ตัวสร้าง spreadsheet ตัวนี้นะครับผม ปุ๊บคลิกไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ การตอบกลับของเรานะครับตะกี้ก็คือแบบฟอร์ม นักเรียนนักศึกษานะครับ ฟอร์ม ข้อมูล นักเรียน นักศึกษาแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นกดสร้างเลยครับปุ๊บ พอกดสร้างเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวชีตนะครับ หรือว่า ตัวฟอร์มตัวนี้ขึ้นมาใน Google Sheet ของเรา หรือว่าอยู่ในอีเมลของเรานั่นเองนะครับผม มันก็จะมียังไงบ้างล่ะ มีประทับเวลาก็คือเวลาคนที่ลงทะเบียนเข้ามา แล้วก็คำนำหน้าอะไรเงี้ย มีชื่อนามสกุลตามที่เรา กรอกเป็นข้อมูลเข้าไปในก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับ หลังจากนั้นกลับไปที่แบบฟอร์มของเรานะครับ แล้วก็ไปที่คำถามนะครับคำถามเรากดส่งครับผม กดส่งตรงนี้ปุ๊บ พอกดส่งแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผม มันจะให้เราส่งไปอีเมลไหนอะไรยังไง แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบลิงก์นะครับผมนี่นะครับ กดตัวนี้เลยแบบลิงก์นะครับ แล้วก็อยากให้ลิงก์ตัวนี้เนี่ยมันยาวนะครับ เราอยากให้มันสั้นลงกว่านี้เนี่ยเราก็กดตัด URL นะครับให้สั้นลงปุ๊บติ๊กตรงนี้นะครับ URL ตัวนี้จะสั้นลงนะครับปุ๊บเราลอง Copy นะครับ เรา Copy แล้วก็ส่งให้ เพื่อนส่งให้คนที่จะให้กรอกหรือว่า เอาไปทำเป็น QR code เพื่อที่จะสแกนนะครับได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีเนาะการสร้าง QR code นะครับแต่ก็คือถ้าเกิดว่า แบบนี้นะครับเราสามารถเอา URL นี้เนี่ยไป ส่งไปแชร์ให้คนที่เราต้องการกรอกข้อมูลเนี่ยกรอกข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับผม ทีนี้ เรามาส่วนของการกรอกข้อมูลก่อนเนาะลองเอาข้อมูลเนี่ยไปเพิ่มนะครับไปเพิ่มในลิงก์ตรงนี้ แล้วก็ลองกรอกข้อมูลดูนะครับ ลองกรอกข้อมูลดูเนี่ยนะครับผมสมมุติว่าผมกรอกข้อมูลนาย ดำนะครับนามสกุลแดงนะฮะ ระดับปวช ช่างยนต์สมมุติแบบนี้เรากดส่งปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วนะครับทีนี้เราไปดูที่ฟอร์มนะครับไปดูที่ฟอร์มปุ๊บเห็นไหมฮะ ไปดูที่ฟอร์มก็คือข้อมูลที่เราบันทึกหรือว่าคนที่บันทึกลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในฟอร์มของเราตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยฟอร์มตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดมาในรอบหลังเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ไปดูได้ตรงไหนนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ Google Drive ของเพื่อนๆนั่นแหละครับผมหรือว่าโหลด Data Sheet นะครับไม่ใช่ Data Sheet สิโหลดไอ้ Google Sheet นะครับ Google Sheet โทษทีนะฮะโหลด Google Sheet มาติดตั้งในตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้ ตัวลิงก์ของเราเนี่ยที่เป็นกรอกข้อมูลเนี่ย มันเป็น QR code เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับผมซึ่ง Google เนี่ยมันมี เว็บที่ สร้าง QR code นะครับผมเนี่ยนะครับเราพิมพ์ไปใน Google เลยนะครับสร้าง QR code นะครับ QR code ฟรี แบบนี้นะครับ อันไหนดีล่ะเว็บไหนก็ได้เนาะเลือกเอาเลยตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เราเอาลิงก์นะครับเอาลิงก์ตัวนั้นแหละนะครับผม มานะครับมาลิงก์ตัวนี้เนี่ยลิงก์ตัวนี้เลยก๊อป มาใส่ตรงลิงก์ตรงนี้ปุ๊บ paste แล้วก็สร้าง QR code ฮะ เห็นไหมเราก็ได้ QR code ตรงนี้นะครับ พอได้ QR code ตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเอา QR code ตรงนี้ไปปริ้นแล้วก็ไปแปะไว้ให้คนที่ ให้ในส่วนของอย่างเช่นมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเราไปแปะไว้ให้คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยลงทะเบียนผ่าน QR code ของเราได้เลยนะครับผมซึ่งมันง่ายมากๆนะครับแบบนี้นะครับผมเราไม่ต้องไปเอาลิงก์เพราะว่าลิงก์มันอาจจะยากหน่อยนะครับเราก็สร้างเป็น QR code แล้วก็ไปปริ้น ไว้ให้คนที่มาร่วมกิจกรรม หรือว่าร่วมโครงการร่วมอะไรก็ตามหลายๆคนเนี่ยไปสแกนแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเปิดดูล่ะใน Google Sheet เนี่ยสมมุติเราปิดไปเอาแล้วเราจะดูยังไงอะไรเงี้ยเราเข้ามาในDrive นะครับผม เหมือนตอนแรกเลยเข้ามาใน Google ล็อกอินเข้าอะไรเรียบร้อยไปที่ปุ๊บเนี่ยนะครับคลิกตรงนี้ไปที่ Drive นะครับผม พอไปที่ Drive เนี่ยมันจะมี ข้อมูลนะครับ ตัวชีตที่รับข้อมูลมาบันทึกก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับฟอร์มข้อมูลนักเรียนนักศึกษาที่เราได้สร้างไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะ เราก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับอ้าวถ้าเกิดว่าเป็นสมาร์ทโฟนเราไม่มีเวลามานั่งดูคอมเราอยากดูเรียลไทม์ตรงนั้นเลยขณะที่เราทำงานอยู่นะครับขณะที่เราทำกิจกรรมอยู่เนี่ยมีใครลงทะเบียนให้สแกนแล้วมีใครลงทะเบียนมาไหมเราก็ใส่เลยครับผม สมมุตินะเดี๋ยวผมจะ เข้าหน้าจอของโทรศัพท์ผมก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับตอนนี้ผมเปิดหน้าจอโทรศัพท์ผมมาแล้วเนาะก็เพื่อนๆไปโหลดตัวนี้นะครับแอปที่ชื่อว่า Sheet นะครับผม Sheet เนาะ ไปที่ Google นะครับ Google Play Store นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Sheet นะครับผม Sheet Sheet ตัวนี้นะครับ Google Sheet นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราเปิดขึ้นมานะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ย มันก็จะให้ล็อกอินก็คือล็อกอินเป็น Gmail ที่เราได้ทำการ สร้างฟอร์มตัวนั้นนะครับฟอร์มตัวนั้นก็คือล็อกอินอีเมลที่เราล็อกอินในคอมเมื่อสักครู่นั่นแหละครับผมเข้าไปในชีตตัวนี้นะครับพอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีข้อมูลฟอร์มข้อมูลนักเรียนนักศึกษาที่ผมได้สร้างเมื่อสักครู่นะครับเราก็สามารถเปิดเข้ามาดูเป็นเรียลไทม์ตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะมีนายแดงนามสกุลดำอะไรอย่างเงี้ยนายดำนามสกุลแดงที่ผมได้กรอกมาสาขาแผนกวิชาอะไรเงี้ย เข้ามาตรงนี้เลยเราก็สามารถดูผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับซึ่งมันสะดวกมากนะครับสำหรับคนที่ทำงานลักษณะนี้เนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็พูดติดๆขัดๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผม ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับส่วนใหญ่ YouTube เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ไปตอบเท่าไหร่แต่ถ้ามีปัญหานะครับผมเข้าไปทักทายหรือว่าเข้าไปสอบถามได้ที่ ช่องทาง Facebook นะครับ Facebook ก็คือเพื่อนๆต้องเข้าไป ที่กลุ่มของ IT GARK-GARK นะครับพิมพ์ชื่อ บนเฟซตามชื่อบนช่อง YouTube เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นชื่อกลุ่มเป็นกลุ่มปิดนะครับก็ เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็เข้าไปสอบถามปัญหาคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์หรือว่า เกี่ยวกับพวกนี้ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับ Facebook นะครับผมแล้วก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ